เลขของแอดเก๋ซื้อ067
แต่กลับอ๋อกลับไปเลย
กลับแบบนี้ <laughs> ที่เรากลับเฉพาะเตเลก้านี้ยังเป็นเหมือนเดิมก็น่าจะเป็น067ได้ซึ่งมันดูเหมือนไม่น่าออก
ครับ
แต่หวยมันก็ออกได้นะ
097ดัง
นะครับ097ดัง ดังมาก แล้วก็ปิด แล้วเป็นไปได้ไหมเขาจะออกตัวเก่า
เอ้ยไปเสียเงินอีกแล้วไปฟันบุรีก็จะได้เงินเสียเงินน้อย
เอา307 607ได้นะจ๊ะได้ แล้วผมจะพูดประเด็นนี้ให้ฟังว่า นะครับประเด็นนี้ว่า มันดัง 097แล้วเขาจะออกตัวเก่าได้ไหมแบบนี้ นี่เอาง่ายๆไปนี่
คือ
มันดัง
ตีกรอบสามเหลี่ยมเลยดีไหม
นี่ตรงนี้หรือจะเขียนสามเหลี่ยมอีกรอบหรือเปล่าไม่
เอาไอรอนแมนตรงนี้เลย
มันเขียนไม่ได้สิ เพราะมันก็อยู่ตรงนี้ละคู่นี้ละ เอานี่ละเลขก็ไม่เกินตัวเก่านี่ละ
ตื้นๆเลย
098ครับ09ถามว่าทางที่เราเขียนคือทุกอย่างผมจัดไว้หมดแล้วเขียนไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นสเต็ปการหา
หัวก็เขียนให้แล้วเนาะ
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่ง แต่ก่อนจะตัดสินใจแต่ผมพุ่งประเด็นไปที่เลขศูนย์มากกว่า เดี๋ยวนะ เลขสเต็ปก่อนใช่ไหมไหนอาจารย์แม่เมื่อกี้ ระวางไว้ไหนละ ไปได้ไม่ว่าจะเป็นเก้าอะไรก็ช่างตัวไหนมันอั้นเราก็ไม่เอา
แสดงว่าเป็นไปได้ที่เขาจะโยนขึ้นข้างบน
อาจารย์แม่จับ81พอได้ไหมก็อยู่ใน
จับเองได้จ้ะ
สี่เหลี่ยมคางหมูเนาะ
ใช่ครับ
8118ถือว่าดังอีกอะดังทุกตัวเลย
ดังทุกตัว
แล้วจะไปไหนล่ะ มันยากหลายกระสือ00ถ้าจบไป <laughs> ตัวนี้จะไม่พูดเยอะเดี๋ยวให้แอดชัดเป็นคนสรุปดีกว่า ให้แอดชัดเป็นคนจับประเด็นให้ผมจะพูด แนวทางให้ฟัง5005ก็ถือว่าชอบอยู่ เพราะว่าผมฝันเกี่ยวกับแหวนครั้งแรกออก50ล่าง
ครับ
โอ้ แล้วก็มาฝันเกี่ยวแหวนอีกก็มาออก106แหวนกับสร้อยเนาะสวม
ครับ
แล้วก็มาฝันอีกก็มาฝันออก06กับ07เกี่ยวกับแหวน แล้วงวดนี้ก็ฝันเกี่ยวกับแหวนอีก เอามาใส่ให้แอดเก๋บอกว่าให้เขาประกาศมีเลขที่ถูกแล้วรางวัลที่หนึ่งอะไรแบบนี้ ทีนี้ผมคุยกับเอสเจเมื่อเช้าเอสเจก็ฝันเกี่ยวกับแหวนเหมือนกัน แหวนทองเหมือนกันเลยนี่ ผมเลยว่ายังไงศูนย์มาอีก แต่จะไปยังไงคือไม่รู้นะ
ชอบศูนย์นะ
ผมก็ต้องเอาใกล้ตัวไปก่อนน่ะ
อ่า
พศผม506
ครับ
พศผมเกิดนะ อายุจะเต็ม6 ปีวันที่24เลขรถ3670
อ่า
แล้วเลขรถอัถัด 8306นะมันพัวพันกันอยู่แค่นี้
หกอ่า อ่า
คือเจาะประเด็นศูนย์ละศูนย์อะไรดีกว่าเอา
ใช่แอดเกนี่ซื้อ
067
ลุงซื้อ
ผมซื้อ670
อ้าวเอาไง
เอาแค่นี้เอาเราไล่ไปหมดแล้วปิดทุกตัวแล้ว
อันนี้บอกข้างบนหน่อยอันนี้นึงอะไรย้ำก่อนเดี๋ยวหลง
อันนี้คือทั้งเซตเลยดูเอาเลยนะผมไม่พูดงั้นเนี่ย
อืม ปล่อยให้มันออก
หวยจะออกยังหาข้อสรุปไม่ได้จ้ะก็ผมบอกไปแล้วไม่รู้จะสรุปอะไรอ่ะ
อืม อืม
คือมันบอกไปแล้วอ่ะ คือบอกคือเขียนไปแล้วถูกไม่ถูกก็ไม่รู้แต่ว่าผมคิดไปแล้ว
อืม
ก็ ถ้ามาดูคางหมูก็ยังไปได้อีกงวดหนึ่งแต่ก็ถือว่าดังทุกตัวเนาะ
ครับ
เอาเดี๋ยวก็ให้แอดสัตว์สรุปไปผมไม่พูดอะไรมากหรอก เพราะว่าบอกว่า
ประกาศละ
ยังไงก็ศูนย์มาอีกอะ
ไม่แต่แอดเก๋เขาบอกว่าให้ลุงประกาศรางวัลนะงวดเนี้ย
ประกาศรางวัลก็ประกาศดิ
เอาที่ในใจลุงชอบดีกว่าเอาชอบส่วนตัวเองดีกว่า
097ผมก็ซื้อไปแล้ว
อ่า
และเลขรถผมก็ซื้ออีกอะ
ครับ
ผมซื้อ670
อ่า
แอดเก๋ซื้อ067เอานะเดี๋ยวนี้เลขตัวเดียวกันแต่ว่าตำแหน่งสลับไว้ตลอดงวดที่แล้วก็พูดแต่ไม่ออก
อ่านี่ประกาศรางวัลแล้วนะ อ่า อ่า โอเค อืม
ตามมา5 งวดแล้วมั้งไม่ออก
ไม่ออก
ตัวนี้คือตัวอีกตัวหนึ่งนะตัวกันเฉยๆ ออกไม่ออกไม่รู้แต่เป็นผมจะกันไว้ตลอด แต่งวดนี้ผมลองไม่จัดการดูลองปล่อยมันออกดูเลย
อืม
มีตัวเดียวถ้า9คือมันดังมากไม่ออกมาออก8คือ684 468แค่นั้นละนะ แอดเกตัวไหน067
ประกาศอีกรอบ <laughs> เอา
706หรือเปล่านี่เดี๋ยวผมจำไม่ได้แต่เห็นแต่เมื่อเช้า067
อ่า อ่าแต่
076อะไรแบบนี้
ให้ลุงแล้วลุงซื้ออะไรแค่นั้นเอง
ผมนี่ซื้อ670
670เออเกก็จะกลับตัวนั้นแหละ
51 259 01ไม่รู้มันเป็นยังไง
เราให้จนมันซีดหมดแล้วน่ะ
ให้จนซีดแล้วกระดาษซีดหมดเลยเดี๋ยววันนี้ไม่พูดไม่เขียน